ทุกคนเคยสงสัยไหมมันจะมีผลลอยปีศาจอะไร พี พี ที่แบบมันเล่นได้ตลอดเวลาวะตอนนี้ก็ค้นพบแล้วผลหนึ่งตอนนี้กาวิตี้มันมันเป็นผลสีแดงอันแรกเลยนะ ทำไมมันขี้โกงอย่างนี้วะทำไมมันขี้โม้เนี่ยวะ อย่างแรกเราต้องไปทำให้มันเป็น awaken กันนะเพื่อนนะนี่มันจะมีหลอดให้มา ให้เราแล้วมันจะ skill skill C กับ skill V มันจะโกงมากๆเลยเพื่อน อ๋ออ๋อโอ้โห ping ชิบหายเซิร์ฟนี้ วอต <laughs> ping สี่ร้อย ลูกชิ้นเสิร์ฟกลางอากาศ อ้าว เออเอ้า แล้วทำไมกลายเป็นเราที่โดนแทน โอ้โหกำลังโมเลยว่าผลที่ที่เล่นได้ทุกทุกสถานการณ์ โอ้โหไม่โดน นี่นี่นี่ทำไมมันเร็วจังวะ ไอ้เจี๊ยนี่มันโปรนี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหลบได้เฮ้ยหลบได้ เฮ้ยนี่มันโปรนี่ ไปลูกชิ้นเสิร์ฟอู้ โอ้ยได้แล้ว last shot เดี๋ยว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 ไอ้ไอ้ผลสั่นมึงแปลกๆนะ นี่มันจะแปลกเฉยๆแล้ว เฮ้ย มึงมึงชาร์จก๊อตแล้วมึงอันนี้ได้ไงวะ เออโอ้มันหลบ skill C เราได้ด้วยวะ อ๋อ เราควรจะเปลี่ยนเซิร์ฟดีไหมวะเพื่อน โอ้โหกูไปเล่นแล้วกูอย่าเปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟเทพเจ้าสองคน เอ้ยหลังจากไปเปลี่ยนหมัดมา ไปเปลี่ยนหมัดทะเลสาบมา ไหนโอ้โหมันกำลัง มันกำลังทำอะไรกัน เฮ้ย เก้า เอ็ม ว่ะ เก้า เอ็ม ว่ะ โอ้โห โอ้ย ไปเก้าเอ็ม โดนปัดโอ้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย มึงพลาดแล้วเพื่อนอ๋อหาย เอ้ย <laughs> เฮ้ยมันตกเก้าเอ็มแล้ว โอ้ยความสงบสุข มาดิ ปั่นคงคงตูมวาย ในห้องนี้สงบสุขอีกแล้วโอ้ยเฮ้ย ไม่สงบสุขว่ะ อ๋อโอ้สงบสุขอีกแล้ว โอ้โห มานี่ก่อน มาคุยก่อนนะเพื่อน ลูกชิ้นตูม ไอ้ คนนี้แม่งขี้โกงว่ะ แล้วคิดดูนี่ขนาดเล่นกับไซบอร์กนะเพื่อนแล้วถ้าเรา ลองเล่นกับเผ่ากูล มันจะเป็นยังไงวะ อ๋อไม่มีใครเล่นด้วยเลย <laughs> ใครจะมาเล่นด้วยวะ แล้วห้องนี้ตึงตึงห้องนี้ตึง ยี่สิบเอ็มเพียบ เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สามสิบหายไปไหนวะ โอ้โหเดี๋ยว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 กูปราบมังกรเดี๋ยวกูปราบมังกร อือ เฮ้ย อ้าว ไอ้เชี่ยมังกร ขอแม่นๆหน่อยอ้าวหมดแล้วหมดแล้ว อือ เอาหายวะ เฮ้ย ตายแล้วเว้ย เฮ้ยสามสิบไม่หาย กูตาม กูตามไม่เลิก อ๋อได้แล้วได้ นี่กูแค้นกูแค้น กูแค้นจัด กูเสิร์ฟลูกชิ้น ปัง โอ้ไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวลงข้างล่าง มาทีนี้นี่นั่นมันโปรพี่เหรอ ทำไมมันวิ่งตามกระตูนกันไปอย่างนั้นวะ อะไรกันวะน่ะ เอ้ย มันจะไม่มูมออดจริงเหรอเนี่ย และอีและอีโปก็ตามตูดไป กูไม่เล่นแล้วแม่ง โอ้ น่ากลัวใช่ไหม บอกคุณเดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรกันวะเล่นปกติไม่เป็นเหรอ